เขาคือบุตรแห่งแสง
อุลตร้าแมนช่วยหมูเด้งด้วย หมูเด้งโดนจับไป
มึงยังจะมาอีกเหรอไอ้หมูเด้ง เขาคือบุตรแห่งแสงผู้มาจากดาว M78 วันนี้อุลตร้าแมนจะมาช่วยโลกใบนี้เอาไว้ และเขาจะช่วยได้หรือไม่ จับตาจับตัวพร้อมกันครับ สวัสดีผมมีนามว่าโฮกุโตะเซจิ เป็นอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนมีไฟเกิดขึ้นที่เลนกลาง
แล้วทำไมกูต้องมาช่วยไอ้เคียนี่อีกแล้วเนี่ย
ไปช่วยหน่อย ว้าวอุลตร้าแมนกล้าหาญมากเลย
เอ้ยเอ้ย ก็มึงบอกให้กูเข้าอะ
เอามันอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนจะวิ่งไปไหน
เอาหลบก่อนดิ
เอาอุลตร้าแมนจัดการมันเย้
นี่แน่ นี่แน่
อุลตร้าแมนได้1 kill แล้วอ้าว
เอาทำไมเหลือกูคนเดียวอะ
อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน
เอา
ไม่เป็นไรนะอุลตร้าแมน
ไอ้ ไม่ไปกับผีไอ้หมูเด้ง ผมคือชายผู้มาจากดาว M78 และตอนนี้ผมต้องการจะมาช่วยโลกไป
ว้าวลำแสงของอุลตร้าแมนเท่จังเลย
ใครก็ได้คุยกับไอ้เด็กนี้ดิ
สุดยอดเก่งมากอุลตร้าแมน
ธรรมดาครับธรรมดา เอาละอยู่ในพุ่มใช่ไหม นี่แน่เอ้ยเฮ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 ้ยลำแสงเปเซียมเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองคนลุมไหวเว้ย เฮ้ยเอามันเอาแบทแมนเอามันแบทแมนแบทแมนมึงเห็นไหมหมูเด้ง
หมูเด้งเห็นแล้ว หมูเด้งเห็นแล้ว
มึงดูไอ้นี่ดิ เอ้าอะไรของมันวะ เอ้าไอ้แบทแมนกูยังจะต้องมาร่วมงานกับมึงอีกเลยเนี่ยเอาสิอะลำแสงสเปเซียม
ว้าวลำแสงสเปเซียมของอุลตร้าแมนแรงจังเลย
ธรรมดามันแรงแล้ว เอาละเอาละตาวิเศษเห็นนะ เอาละเอ้ยเอา นี่นะเอ้ยโดดคิดว่าแช่ฉันได้งั้นเหรอ นี่ลำแสงสเปเซียมนี่แน่ <laughs> ไม่ได้รอดหรอก อ้าวไอ้ป้อมปืนทำอะไร นี่แน่หนึ่งที นี่แน่ลำแสงสเปเซียม เอาไม่โดน นี่แน่กงจักรสังหาร นี่ไง จ๊อก นี่แน่เปลี่ยนท่าเลยเอาเฮ้ยดัก เอามึงดักกูทำไมเนี่ย ไม่ต้องห่วงอุลตร้าแมนมาแล้ว นี่แน่เอาเฮ้ย เอาไม่กูโดนอะเอาเอา เฮ้ย เอาโอ้โห เล่นไปเล่นมาแม่มันจะแพ้วะ เฮ้ย มึงเนี่ยหมูเด้งเนี่ยอะไรเนี่ย งงวะ นี่แน่ เอ้ยกลับบ้านก่อน ไฟสุดท้ายของฉันแล้วอี เฮ้ย เอาเฮ้ยแบงค์สเปเซียม ตายไม่ตาย เกิดใหม่เว้ยมาดิเอ้ย โอ้ยเฮียกดยอมแพ้ไปเฮียเหลือสองคนไปชนะยังไงอะว่าดิแหลงอะไรเนี่ยเฮ้ยเจอแต่อะไรเนี่ย ขอโทษนะหมูเด้งช่วยไปไม่ได้
ไม่นะโลกใบนี้แตกไปแล้ว อุลตร้าแมนช่วยหมูเด้งไม่ได้ อุลตร้าแมนช่วยโลกไม่ได้ อุลตร้าแมนเป็นผู้ประสบภัย อุลตร้าแมนกากตด
เอาเด็กเหี้ย
อยากเติมเต็มความเบียว ต้องนี่เลยร้าน Fuyusxn ร้านเติมเกมคุณภาพราคาสบายกระเป๋า ร้านนี้มีเกมต่างๆให้คุณเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ mobile ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกมชื่อดังอย่าง TFT Genshin Impact Honkai Star Rail หรือเกมหมาที่เจ้าของช่องรักอย่าง ROV กับ skin ใหม่ของไบรอนอิตาริยูจิคิดถึงร้านเติมเกมคุณภาพต้อง Fuyusxn เท่านั้น ร้านที่ไม่ได้เติมเต็มแค่ skin แต่เติมเต็มความเบียวให้กับคุณด้วย ใครพร้อมเติมเต็มความเบียวกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย